บ่
ฮะ
เสียงแล้วบ่
เพิ่งแล้วก็ตัวกัน
สวัสดีครับผม
เออเอาเบิ้ง
มาจากกับผู้ใหญ่ครูแก่แลอีสานเด้อมาเบิ่งวัวงามนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับนี่เจ้าของงัวเพิ่นนะครับ
เออเออ
นี่อยู่ตลาดงัวตลาดงัวอำเภอหนองพอกเนาะ
แม่นครับ
ครับ โอ้งัวงัวพันธุ์อย่างนี่งัวนี่
บาชิน
บาซินบ่เป็น
เออบามันทบบาชิน
บาวันบาซินนะครับเนาะ
เออ
โอ้ยครับดูครับเบิ่งหูมันสัญลักษณ์ของบาซินอยู่ที่ไส หูบ่
หูได้หูได้พอมัน
โอ้เดี๋ยวพอเนาะ
เราตัวบาชิน
โอ้ตัวตัวโอ้ยนะครับเนาะ
คนเบิ่งเอาน่ะ
โอ้อาลาดเลย
ครับเดือนสิงหา
ทับแล้วบ่นี่
ครับเลยเดือนสิงหา
โอ้สบตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเนาะ ว่าเขามาจะใส่นี่
กุชุ่ม
มาจากกุชุ่มบ้านนี่ก่อนน้องแหนบอกด้วยบ้านนี่
แมน แมนแมน
ว่ามาจากบ้านน้องแหนเนาะโอ้น้องแหนมาหลายเลยครับพี่น้องนะครับ ทับมาเท่าไหร่ทับทับอะไรมา
ฮะ ไม่บอกไหนน้อยอยู่ในนี่ละ ใบมัน
บอก
เออใบนี่ใบอยู่บอก
โอ้นะครับพี่น้องเนาะ
เต็งเว่หรือยังนี่เขาเอื้อนได้ทีละ
เอาคิดว่าจังไดราคาอะไรเป็นไงก็คิดนะ
เจียวหาสิหา
หืม
มองเอาเงินเลยห้องหกพัน
อ๋อหกพันเอาวางหาที่หาแม่นบ่
อ่า
ไว้ไว้จักปีเลย
ว่าได้สองปีสามปีนี่ละ
อ๋อเป็นเป็นเป็นแม่สาว
ได้สองแถวเป็นแม่สาวได้สองแถววันนี้
เป็นแม่สาวเนาะ
อืมม่านสาวความแล้วนะ
ม่านสาวเนาะ นะครับผมจะเบิ่งพี่น้องนะครับ
นี่เด้ ห้องไรดอก
เดี๋ยวผมเอาไปให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสนใจ สนใจติดต่อมาใส่ก่อน
ติดต่อ แปด ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสี่
แปดสามสี่
แปดห้าหกหนึ่ง
แปดห้าหกหนึ่งนะครับเด้อบ้านน้องแหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้เบิ้ง
พอสอนพอสอน
พ่อสอนพ่อสอน
คำพักหนาม
พ่อสอนคำพักน้ำ
เออตำบลน้องแหน
ตำบลน้องแหนคำพักน้ำตำบลน้องแหนนะครับผมจะไปเบิ้งข้างหน้านะครับโอ้ยเบิ้งหนังหนามัน โอ้ยครับ โอ้ยครับนะครับ หก ครับก็หก หกหมื่นนะครับเนาะคุณน้องหกหมื่น โอ้ สวยเว้ยว่าตัวนี้แม่หูงามพร้อมนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ด่วนๆนะพี่น้องนะติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ด่วนนะเพิ่นขายของเด้อ
เออ
เอาถ้าได้ติดต่อมาเลยนะครับเด้อ
ต่อมาเลยใช่เพิ่นเพิ่งนะ
ได้แต่มาจากตัวเป็นยังไง
โอ้ยมาสามสี่ตัวเบิดล่ะ
โอ้เบิดแล้วยังเหลือตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
ครับด่วนๆนะครับพี่น้องอยู่ตลาดว่าอำเภอหนองพอกเดี๋ยวนี้แหละครับมาเลย นะครับครับ โอ้ นะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่างามนะครับเด้อเบิ่งว่างามพี่น้องครับผม เป็นงัวหู ถือว่าบราซิลเลยครับ เอาผมจะพาเบิ่งวัวงามนี่สิครับเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผม ครับขอบคุณติดตามพญาครูแก่แลอีสานนะครับภาพเบิ่งวัวงามวัวงามวัวงามครับผมสวัสดีครับ
เอาสอง